คือตั้งแต่ต้นน่ะหลวงตาพูดประมาณว่าเราเกิดมามันไม่ปลอดภัยอะค่ะ ในเมื่อเกิดมาแล้วมันเจอแต่อันตรายอะค่ะ พวกเราจะเกิดมาทำไมอะคะหลวงตา
อ้าว ก็เราเกิดมาแล้วอ่ะ เกิดโดยกรรมไง มีกรรมเป็นแดนเกิดไง เราฝึกเนี่ยเราจะรู้เลยนะกรรมเราในอดีตเราทำอะไรมามั่งระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วจะเมื่อไหร่ตายเนี่ยเราจะรู้เลย ไม่รู้ได้ไงเพราะเราทำมาในอดีตไง คือปัจจุบันมันมาจากอดีต ใช่ไหมล่ะ
อืม
การกระทำปัจจุบันคืออนาคต ถ้าเราทำปัจจุบันฝึกพุทธศาสตร์ในปัจจุบันมันก็ย้อนอดีตได้ เพราะอดีตที่เราบันทึกไว้คือถ้าเราทำกรรมอะไรอะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นอะกรรม แต่
อืม
จิตจิตเราเป็นตัวบันทึก
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าเราฝึกจิตเนี่ยเราสามารถจะย้อนไปได้ไหมล่ะ ได้ดิ
ถ้าอยู่ในพุทธมนต์จริงๆน่าจะไปได้อะค่ะหลวงตา
ได้ดิ
แล้วถ้าวันนี้พวกหนูอะยังฝึกไปไม่ถึงขั้นที่รู้ว่าตัวเองเคยทำอะไรมาค่ะ
ก็ต้องฝึกให้รู้ดิก็ตัดไปดิ ตัดโลกไป
อืม
ถามว่าเราเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรล่ะ
ถ้าอยู่ในโลกมนุษย์ก็อาหารที่ปัจจัยสี่อะเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ถูกถ้าเราติดเนี่ยปัจจัยสี่ ถ้าเรามีมากเราก็ติดมากใช่ไหมล่ะ
อืม
มีน้อยก็ติดน้อยไม่มี ก็ไม่ติดก็เป็นทุกข์อีกไม่มีเวลาจะฝึกอีก
อืม
ไม่มีเราจะหยุดแล้วเราจะย้อนได้ไหมเอา
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้
อย่างนั้นพอนึกภาพตามใช่ไหมคะหลวงตา มันเหมือนว่าตั้งแต่หนูเกิดมาเนี่ยเราก็ต้องติดกับดักกับการที่ถูกหล่อหลอมให้ไป
ติดโลกไง
วิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้ติดโลก
ติดวัตถุมายุคนี้ไง เราไม่หยุดเราโชคดีเรายังพอหยุดมั่งไม่หยุดมั่งอ่ะ เรายังรู้มั่งแล้วตอนเนี้ย ถ้าจะให้รู้จริงๆเลยนะ ตายกี่นาทีเดือนไหนวันไหนในอนาคตเรารู้เลยอ่ะ เพราะอายุไข
อืม
อายุไขอ่ะมันมาจากอดีต
งั้นแสดงว่าคำว่ารู้มั่งไม่รู้มั่งเนี่ย พวกเราที่มาสวดมนต์กันทุกคนยังได้รู้อะไรบ้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ยังรู้แล้วมากว่าเตรียมตัวตายไง เพราะมันตายจริงๆไม่ใช่ตายหลอกๆ
เนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลวงตามักจะพูดว่าให้ฝึกเตรียมตัวตาย
ใช่
ตอนนี้หนูเริ่มจะเชื่อหลวงตาในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วอะค่ะ สิ่งแรกที่เราควรจะเรียนและควรจะฝึกเกี่ยวกับเรื่องเวียนว่ายตายเกิดคืออะไรคะ
หยุด หยุดโลก หยุดอารมณ์ทางโลกโดยเฉพาะอารมณ์ไม่ดี
ตัวเดียวเลย
ใช่
แสดงว่าอารมณ์ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยคือสิ่งที่ตัดรอนอนาคตที่ดีเลยเหรอคะ
อย่าเพิ่ม ให้หยุดให้มันอยู่แค่นั้น ไม่ใช่ไปตัดกรรมไม่ดีนะไม่ใช่มันตัดไม่ได้บันทึกแล้ว <laughs> เพียงแต่ ให้มันอยู่อย่างนั้น
อืม
พอมันโดน คลื่นไม่ดีเนี่ยแล้วก็กลับมา หาพระกลับมาฝึก
อืม
กลับมาฝึกไง
หมายความว่า คนเราเกิดมาทุกคนทั้งหนูทั้งตุ๊ตุ๊เนี่ยน่าจะเคยอยู่กับช่วงอารมณ์ที่แบบมันไม่โอเค
ใช่
คำคำที่หลวงตาบอกว่าให้มันอยู่เท่าเดิมคือรู้แล้วก็จบอยู่แค่นั้น
ไม่ให้มันมา จะโกรธเนี่ยอย่าแม่งโกรธนาน ก็เข้ามาสวดมนต์ไปดิเข้ามาภาวนาดิเข้ามาพิจารณาดิเข้ามาแผ่เมตตาดิ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนคลื่นมันดิ
อ่า
ก็จบแล้ว
แล้วถ้าหนูเจอคนที่แบบ ทำให้หนูรำคาญทำให้หนูรู้สึก หงุดหงิดล่ะคะ
ถ้าถ้าเป็นหลวงตาเนี่ยหนีแล้ว
จะหนีได้ยังไงสมมุติว่าเรายัง
ทำไมทำไมจะหนีไม่ได้
อ่ะอย่างนี้หนูยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้หนูจะต้องทำสถานธรรม แล้วมันก็จะต้องเจอคนที่หลากหลายมันยังอยู่กับโลกอะค่ะ แล้วคนเหล่านั้นน่ะก็งองแง หนูจะอยู่ยังไงอะคะ
มันมันจะไปยากอะไร สถานธรรมมันของใครล่ะ
ของเขาถวายหลวงตาแล้วอะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ ของใครอ่ะคนนั้นคนนั้นก็ไล่ไอ้พวกที่มัน ไม่ได้นึกอะไรก็ออกไปดิ
อืม
เขาให้มาฝึก ที่ถ้ามึงหน้าเนี่ยด่ากันเนี่ยคุณต้องออกจากวัดแล้ว
นินทากัน
ไม่ได้ถ้ามีพยานเนี่ยเราเชิญท่านออก เพราะเราให้ท่านมาสวดมนต์
แสดงว่าสิ่งที่หลวงตาเก็บเอาไว้คือคนที่สวดมนต์และบันทึกบุญ
ถูก
โอ้ ถ้าใครใช้ปากในการบันทึกบาปหลวงตาก็ไม่เอา
ไม่อยู่ไม่ให้อยู่ฮะ
อ๋อสาธุค่ะ
เพราะมัน มันไม่มีประโยชน์อะไร